สวัสดีครับพบกับผมก้าวแรกสู่บาร์เบอร์นะครับผมครับวันนี้ก็มาทำการตัดเป็น รองทรงสูงนะครับ หรือว่าอาจจะสั้นนิดหน่อยนะครับ ก็มีนะครับพี่ๆถามเข้ามาอีกเหมือนเดิมนะครับ ที่มา ตัดให้กับว่า อยากผมเคยเจอแต่เป็นรองทรงสั้นนะครับ แต่ว่า เป็นทรงที่ หนังศีรษะหรือหัวลูกค้าตัดยากนะครับ ตรงช่วงขวัญนะครับ ผมจะชี้ตั้งมากเลยครับ อาจารย์นะครับ ผมก็จะมาลองนะครับ ทดสอบดูนะครับ พอดีนะครับ คุณตาท่านนี้นะครับ หรือคุณพ่อท่านนี้ก็ ผมเป็นชี้ตั้งเหมือนที่พี่ได้ ผมเริ่มตัดเป็นใช้ฟันรองเบอร์ 0.5 นะครับ หรือบางท่านก็อาจจะใช้เป็นหวีก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ตามถนัดนะครับ จะใช้หวีขึ้นทรงก็ได้นะครับ หรือบางท่านถ้า ผู้ที่สูงอายุก็อาจจะใช้เป็นไถขาวนะครับ ไถขาวก็เหมือน บางสมัยใหม่เขาก็เรียกว่าไล่เฟดนะครับ ตัดไล่เฟดนะครับ ผมก็ปรับก้านฟันไปเรื่อยๆเปลี่ยนฟันรองไปเรื่อยๆแบบที่ฝรั่งเขาตัดนะครับ หรือบางท่านก็ จะใช้ไถแล้วก็เก็บด้วยหวีนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่า ตรงช่วงขวัญนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าชี้ตั้งนะครับ เหมือนที่พี่ได้ถามเข้ามานะครับ ก็จะมีมาอีกนะครับ กับผมจะมีเป็นทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ ก็จะลำบากในการมุมมองนิดนึงนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ตัดเก่งหรือว่า ตัดเป็น ในระดับหนึ่งแล้วก็จะว่าไม่ยากนะครับ แต่ว่าสำหรับที่ช่างใหม่นะครับ ก็ถือว่ายากนะครับ มาทางด้านฝั่งทางด้านนี้ผมก็ยังใช้เป็นฟันรองเบอร์ 0.5 ครับ หรือบางท่านก็อาจจะแล้วแต่ลูกค้านะครับว่าจะชอบขาวหรือเปล่านะครับ บางท่านก็ อาจจะ ตัดมีตอผมนะครับ ก็อาจจะไปปิดผมขาวปิด ย้อมผมโกกผมอะไรก็ว่าไปนะครับ บางท่านก็ไม่ทำที่ร้านนะครับ ก็ให้ไปให้แม่บ้านนะครับ หรือยาย โกกผมหรือย้อมผมให้ที่บ้านก็ได้นะครับ แค่ตัดเฉยๆก็ประมาณนั้นนะครับ ครับดูกันไปช้าๆครับตัดไปช้าๆเหมือนเดิมครับผม ก็จะเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้ท่านตาก็ มีการเซตผมมาเหมือนกันนะครับเป็นเซตเหมือนมูสหรือเจลอ่อนนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นแข็งนะครับถ้าเป็นแข็งก็จะ ทำการใส่น้ำหวีใหม่นะครับแต่นี่เป็นเจลอ่อนก็เลยทำการตัดไปเลยนะครับ ก็ ผมยาวมานิดนึงก็จะชี้ตั้งแบบนี้นะครับเพราะว่าท่านตาก็บอกว่าถ้ายาวมานิดนึงก็ต้องชี้ตั้งก็ต้องตัดลงให้สั้นนะครับตรงช่วงขวัญนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าไม่ชอบไว้ยาวนะครับไว้ยาวก็เหมือนว่าที่จริงจะช่วงขวัญก็จะปล่อยให้ผมล้มตัวลงมาเลยนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบตัดสั้นนะครับก็ ตรงช่วงขวัญก็เลยเป็นกล้ำกึ่งนะครับอาจจะล้มบ้างไอ้ตั้งบ้างนะครับก็ ดูแล้วก็ไม่ล้มก็จะล้มก็ไม่ล้มแต่ตั้งก็ไม่ตั้งนะครับผมก็เลยต้อง ตัดออก นะครับ งัดปลายซี่หวีออกมานะครับ อย่าให้จมลึกลงไปนะครับ เพราะฉะนั้น เก็บในขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับด้านหน้านะครับ เพราะว่าผมจะได้ไม่ตกใส่หน้าลูกค้า จะทำให้ลูกค้า ใช้มือจับเป็นช่อแล้วก็ซอยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ มีกินเนื้อลูกค้ากินเนื้อทำให้ลูกค้าเจ็บจี๊ดๆแบบนี้นะครับ ก็นั่นแหละคือการเสียฟันแล้วนะครับ ก็เก็บด้านล่างช่วงจอนี้ได้นะครับ แต่ถ้าไปใช้ไถหรือว่าอะไรก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะทำแบบนั้นก็นะครับ ก็ให้เป็นฟันเดิมจากโรงงานจะดีกว่านะครับ ยังไม่ต้องแต่งนะครับ แต่ก็ดูจากตัวเครื่องแล้วก็ฟันแล้วก็ไม่น่าจะใช้ตัดเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามีฟันเล็กมากครับ ฟันเล็กมากกว่าตัวตัดนะครับ แนะนำให้แต่งฟันแล้วก็ใช้กันแทนมีดโกนนะครับ หรือว่า ทำให้เป็นแนวทางนะครับ แนวทางจะได้ไม่โกนกันลงมาแบบง่ายๆตามเส้นนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ถ้ากันแล้วยังเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ครับ ถ้ายังเป็นเส้นขอบแล้วไม่ชอบนะครับ ลูกค้าไม่ชอบก็ให้แบบ ตวัดนะครับ ตวัดขึ้นก็ได้ หรือใช้หวีเล็กเก็บไล่เงานะครับผม ทำไมกันให้เหมือนเด็กเหมือนอะไรว่าไปนะครับผม ครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับสำหรับช่องก้าวแรกสู่บาร์เบอร์นะครับผม นะครับ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะมีคลิปนะครับ สอนเกี่ยวกับการตัดผมนะครับ ขั้นพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงนักเรียนรองทรงสูงรองทรงรองทรงต่ำนะครับลากไซเปิดข้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ เพราะว่าเราจะตัดกันไปช้าๆแล้วก็ดูไปช้านะครับ อย่าลืมดูช่วงเหลี่ยมด้วยนะครับ เวลาจะเสร็จทรงนะครับ ถ้างั้นดูอุปกรณ์ตัดผมกันเลยครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ